ดึงไว้ ฝั่งด้านนี้ครับใช้เป็นแทรกเตอร์นะครับในการดัน เอาขึ้นมาแล้ว โอ้ท่านผู้ชมครับนาทีระทึกเลย แม่ เมื่อกี้ ผมกำลังถอยรถออกมานะฮะเมื่อกี้ ไฟ ไฟไหม้ตรงนี้ผมก็เลยถอยรถออกมาหน่อยนึง ถอยมาทีนึงปุ๊บเจอหลุมเลย เอาครับสองสี่เรา โอ้หลุมพรางมันเยอะฮะ เล่นบทโหดซะแล้วครับเอียงเลย ล้อหายเลยฮะแบบนี้ แม่อย่างอย่างที่ว่านะครับอย่างที่ผมกล่าวไว้อย่างที่บอกไว้ฮะผู้ชม ก็คือ มองข้างบนนี่มัน แข็งนะ มันเหมือนจะแน่นนะ แต่ มันยังมีหลุมพรางอยู่ เอาครับไม่เป็นไร ในทีมงานยังมีตัวช่วย ยังมีเครื่องจักรที่พร้อมแล้วก็ถึงอยู่นะครับท่านผู้ชม สำหรับเรานะครับเข้ามาดูก็คือดูทริคในการทำงาน วิธีการเอาตัวรอดแล้วก็ การกู้รถแบบถูกวิธีนะฮะ ในทีมของเสี่ยโสนะครับ ทางเสี่ยก็มีช่อง YouTube ให้กับเราได้รับชมนะฮะอย่าลืมติดตามกันนะครับ เสี่ยโสไม่มีปัญหาพาเพลินนะฮะนี่คือชื่อช่อง อ่ะ แทรกเตอร์เข้ามาประจำการแล้วครับเอาไหม ดูทรงอยู่ฮะ แต่ว่าโชเฟอร์เรา เข้าไปหาวอลโว่แล้วครับ โอ้ ล้อหายฮะ แต่แรงดีอยู่แล้วครับ ประเมินแล้วครับบอกว่าแทรกเตอร์ไม่น่าจะเอาขึ้น อ่ะโชเฟอร์เราเรียกแมคโครมาแล้ว เดี๋ยวลองดูลองดู นี่แหละครับอุปสรรคจะทำให้เราแกร่งนะฮะ เจอหน้างานที่โหด ชีวิตจริง มันไม่เหมือน อย่างที่เรารับชมนะผู้ชม มา พระเอกเรามาแล้วฮะ มีแมคโครอยู่ มีแทรกเตอร์อยู่ก็อุ่นใจแล้วครับหน้างานแบบนี้ พร้อมลุยไปด้วยกัน แหมในทีมงานนะฮะก็ปักไม้ปักหมุดไว้ตลอดครับว่าพื้นที่สุ่มเสี่ยง ปักตรงนี้ก็ไปจมตรงนั้น เดี๋ยว อ่ะ ฝั่งนี้เอาแมคโครนะครับท่านผู้ชมดึงดึงไว้ ฝั่งด้านนี้ครับใช้เป็นแทรกเตอร์นะครับในการดัน เอาขึ้นมาแล้ว โอ้ สุดจัดจริงๆฮะแรงแทรกเตอร์คุณผู้ชม แม่ เหลือรับประทานครับมันร้ายกาจจริงๆเลย โอ้ กลิ่นคลัตช์ครับลอยมาเต็มๆเอาแดงจัดสัมผัสได้อีกคันหนึ่งนะครับ อ่ะแมคโครเราไปแล้วครับท่านผู้ชม ไปลุยไปเกลี่ยหน้างานต่อละ โอ้ ลงไปกินดินทั้งล้อเลยฮะ อย่าไปซ้ำรอยเดิมนะลูกพี่ เอาครับยืนให้มั่นยืนให้แน่นก็ยกดำได้แล้ว อ่ะบินแล้วครับ แหม่ไม่ได้ติดปีกมาฮะขึ้นได้แค่นี้เอง เรียบร้อยครับท่านผู้ชม ขอบพระคุณทุกท่านครับที่รับชมและก็ติดตามกันมา ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ